3 1 2 3 1 2 3หันแน่มาตรงนี้นิด มันไปนู่น
ใหญ่ใหญ่ใหญ่หันลำโพงมาหน่อย
มาตรง2 3 4 5 6
เสียงเบา
มันเบามันสู้เสียงเขาไม่ได้
เบาเบาเสียงเบา
1 2 3 1 2 3 4 5 6อันนี้อาจจะสู้เสียงเขาหน่อย ตัวใหญ่เสียงน้อย ในยะ8วิปสัมนัตถิ อุปปัติภวะองค์นำได้แก่โลกยบาก32เจสิก35กรรมชรูป20ชาติวิปยุตนะ อันนี้แค่ครึ่งชาติใช่ไหมเหลืออีก3ชาติครึ่งก็คือกุศลอกุศลกิริยา วิบากที่เหลือก็คือผลตามด้วยจิตตุบาทได้แค่นี้ นะสัมนัตถิ ปีติสหค ตะองค์นำได้แก่ปีติสหคตจิต5เป็นเจสิก46เว้นปีติสาวรีคือปีติสหคเตหิธัมเมหิ ปีติเจ สหคตะตีเข้าเป็นโสมนัส ก็วิปกับเวทนาที่เหลือคือสุขทุกข์โทมนัสแล้วก็อุเบกขาสหคตะขีดไว้ยังมีจตุตฌานที่เป็นโสมนัสแต่ปีติไม่เข้าประกอบมาอีกหนึ่งแถวนะตามด้วยจิตตุบาทแล้วก็รูปนิพพานสัมนัตถิอปรมัตเถหิธัมเมหิไม่เป็นอารมณ์ของปรมาสะองค์นำได้แก่โลกุตระจิต8เจสิก36นิพพาน จิตที่เหลือจากโลกุตระมาเป็นตัววิปก็คือโลกิยะตามด้วยจิตตุบาทได้เลยและแค่นี้ก็มีนิพพาน สัมนัตถิ มีหนึ่งนับสงเคราะห์ได้และไม่ได้มโนทานตุจะธรรมทานตุจะสังคหิตาอสังคหิตา และเอามารวมกันและนับสงเคราะห์นิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวา จิตเจตสิกรูปมาครบขันธ์ห้า อายตนะได้แค่สองมโนธาตุเป็นมนายตนะธรรมธาตุเป็นธรรมายตนะธาตุได้สอง ตรงตัวเลยค่ะมโนธาตุกับธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์ไม่มี ไม่ได้โอ10ธาตุได้ละสองไม่ได้16โอ10วิน6เว้นมโนธาตุ ในยะ13อสังสัมวิเกหิจิวิปากเกหิธัมเมหิของเราคือวิบาก36เจสิก38นับสงเคราะห์ลงมาก็เป็นนามขันธ์4วิบาก36เป็นมนายตนะเจสิก38เป็นธรรมายตนะวิบาก36ได้วิญญาณธาตุ7เจสิก38เป็นธรรมธาตุ จิตเจมาแล้วเยธรรมาก็ต้องเป็นโอ12เยธรรมาของนัยยะ13มีแค่2อย่างเนาะจิต89กับโอ12อันนี้จิตมาแล้วก็ต้องนับสงเคราะห์โอ12เป็นรูปรูปประกอบอะไรไม่มีนัตถิรูปไม่ประกอบตายตัวกับน417บางส่วนเจสิก52 นัยยะ14วิปสังอสัง อกุศเลหิธัมเมหิองค์ธรรมคืออกุศลจิต12เจตสิก27ชาติวิปยุตชาติที่เหลือมันเป็นวิปยุตกุศลวิบากกิริยาตามด้วยจิตุปะเลย แล้วก็ตอนนี้อกุศลเป็นนามอย่างเดียววิปกับรูปกับนิพพานได้ต่อ และเอามานับสงเคราะห์ได้และไม่ได้นิพพานเป็นอสังขตังหรโตตเปตวาจิตเจรูปมาครบขันธ์ห้า อายนะรูปมาโอ10ธรรม1 11จิตเป็นมนาครบ12ธาตุรูปมาโอ10ธรรม1 11วิบากมาวิน7ครบ11บวก7เป็น18ครบนับสงเคราะห์ไม่ได้ก็นักเก อาเกนากะ นัยยะ14วิปสังอสัง ปัญจโวการภวะเมื่อเป็นภวะก็ต้องวิปกับกลุ่มของเขาก่อน ปัญจโวการภวะองค์ธรรมเป็นทั้งรูปทั้งนาม ในกลุ่มของเขามีอะไรบ้างนะเอกโวการภวะเป็นรูปอย่างเดียว รูปกับรูปไม่สัมไม่วิปตัดเอกโวทิ้งเหลือแต่จตุโวการภวะซึ่งเป็นนามอย่างเดียวนาวิกนามที่เหลือได้นาวิกรูปได้ นะตรงนี้กลุ่มของเขาหมดแล้วตามด้วย ตัววิปของแม่ตัววิปของแม่ก็คือตัวนี้นะ อุปติภวะ ตามด้วยชาติที่เหลือก็คือกุศลอกุศลกิริยาแล้วก็ผลจิตุปะได้แค่นี้และเอามานับสงเคราะห์ได้และไม่ได้จิตกับเจก็ด้วยนามขันธ์สี่อายนะจิตเป็นมนาเจสิกเป็นธรรมา ธาตุที่สามเยอะที่สุดอยู่ที่กิริยาจิตุปาทปัญจทวาราวัชนะจิตหนึ่งเป็นมโนธาตุ กิริยาที่เหลืออีก19เป็นมโนญาณธาตุเจสิกเป็นธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้รูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุได้ละสามไม่ได้15คือโอสิบปัญจวิญญาณธาตุห้าเลย นัยยะ12สัมสังอสัง จิตตสัมยุตเตหิธัมเมหิองค์ธรรมประกอบกับจิตก็คือองค์ธรรมคือเจสิก52เจสิก52ประกอบกับจิต89ได้แล้วจิต89มานับสงเคราะห์ได้และไม่ได้จิต89นับสงเคราะห์ได้ด้วยวิญญาณขันธ์1มนายตนะ1วิญญาณธาตุ7นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์4ก็คือรูปเวสันสัง อายนะได้แล้ว1ไม่ได้11โอ10ธรรม1ธาตุได้ละ7ไม่ได้11คือโอ10ธรรม1ระยะ2โสตวิญญาณธาตุยาโสตวิญญาณจิต2เป็นวิญญาณขันธ์เป็นมนายนะเป็นโสตวิญญาณธาตุธรรมที่พระองค์ทรงแสดงสำหรับจิตคือขันธ์อายนะเหมือนกันแต่ธาตุต่างกัน ก็ต้องนับสงเคราะห์วิญญาณธาตุ6ที่เหลือเท่านั้นนะจึงจะเป็นวิญญาณขันธ์มนายตนะเหมือนกับบทนิเทศได้ วิญญาณธาตุ6ก็เป็นวิญญาณธาตุ6เว้นโสตวิญญาณธาตุธาตุต่างหากนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ อันมี5ได้ละ1ไม่ได้4ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารอายนะทั้งหมดมี12ได้ละ1ไม่ได้11ก็คือโอ10ธรรม1 ธาตุทั้งหมดมี18ธาตุละ6ก็ได้12ก็คือโอ10โสตวิญญาณธาตุและก็ธรรมธาตุ นัยยะ7สัมวิป ลักเก สวิตกะ สวิตเกหิธัมเมหิองค์นำได้แก่สวิตกจิต55เจตสิก51เป็นวิตกตเวนตัวประกอบ ก็ประกอบกับวิตกเจตสิกได้ขอกลับประธานบทเอามารวมกันเป็นสวิตกจิตตุบาท ในหนังสือเขาจะแยกไปแล้วนะสวิตกะจิต55เจตสิก52ก็คือจิตตุบาทนั่นเอง ก็วิปกับ จากตัวนี้เป็นอะไอเป็นสะก็วิปกับ อวิตกจิตตุบาทได้เลยแล้วก็รูปนิพพาน นะนามิกนามที่เหลือหมดเนาะ นามิกรูปนามิกนิพพานก็เข้าหลักนี้แหละ แต่ถามว่าอวิตกจิตตุบาทรูปนิพพานเหล่านี้ไม่ประกอบขันธธาตุเท่าไหร่ ตัวหาคำตอบก็คือตัวนี้จริงแต่ว่ามันยากนะ เราก็ตีตรงนี้ครบขันธ์ห้า ตัวถามง่ายกว่า แล้วก็เป็นนักเกเมื่อขันธ์นักเกอายนักเกนักเกตามเลยหรืออายนะก็ครบ12เหมือนกันก็เป็นนักเกคงเหลือแต่วิญญาณธาตุ ตรงนี้ก็มีทวิ10แล้วก็อะไรนะ
จุติ
จุติจะติจตุปัญจะ
ปัญจ
เป็นมโน ทวิก็5ธาตุพวกนั้นก็เป็นมโนวิญญาณธาตุและวิน6วิน7โมหะ
หก
เหลือ
เหลือมโน
มโนธาตุแต่ตรงนี้มี2ธาตุ นัยยะ13อสังสัมวิปเกหิจิ เอกโวการภเวนะองค์นำคือชีตะนวกะคราละสงเคราะห์ ลงมาเป็นรูปขันธ์อายนะเวรูปากธรรมาธาตุรูปธาตุธรรมธาตุรูปมีธรรม มีธรรมาก็ต้องเป็นจิต89ต้องหาตัวประกอบก่อนตัวประกอบก็คือเจคาบ2เอามาแยกขันธธาตุเจสิกคาบ2ในขันธ์3คือเวทนาสัญญาสังขาร เจสิกคาบ2เป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้ให้ยกไปใส่บางส่วนนะ ธรรมายธรรมธาตุบางส่วนคือเจสิกคาบ2จิต89เป็นนามจิตเต็มเมื่อจิตเต็มแล้วก็วิปกับรูปขันธ์1โอ10โอ10บางส่วนส่วนนี้ตายตัว ใน5ขันธธาตุต่างกลับประธานบท ทาเนนะ วิตกวิจารปีติสุขเอกตา สุขเป็นเวทนาขันธ์วิตกวิจารปีติเอกตาเป็นสังขารขันธ์ ทั้งหมดเป็นธรรมายธรรมธาตุ จิตเจ ไม่ใช่เจอย่างเดียว ฌานเป็นเจอย่างเดียว เจอย่างเดียวเยธรรมาแรกต้องเป็นจิต89 โอ12 โอ12เป็นรูปขันธ์จิต89เป็นวิญญาณขันธ์โอ12เป็นโอ10จิต89เป็นมนายนะโอ12เป็นโอ10จิต89เป็นวิญญาณธาตุ7ยันเราจะเห็นว่าขันธ์ธาตุต่างกันหมดเลย ปรมัตถธรรมที่เหลือจากจิตกับรูปมาหมดเลยค่ะก็คือเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบก็คือเยธรรมาแรก2 11 17เป็นคำตอบ ในยะ4ขันธ์ธาตุเหมือนกับประธานบทเยธรรมาหลังคือบทนิเทศ อาสเวหิเจวะสาสเวหิจะธัมเมหิ องค์นำก็คืออาสวะธรรม3นับสงเคราะห์ลงมาเป็นสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุ อาสวะองค์ธรรม3ประกอบตายตัวไหม
ตายตัว
ประกอบตายตัวไหมที่ไหนไหน
ในอกุ 12
ประกอบที่ไหนอกุศล12อกุ12เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเป็นสังขารก็สังขารด้วยกันมี50ประกอบตายตัวหักแล้วหักเลย50ลบ3ก็จะเหลือ17สังขารขันธ์เจสิก17นับสงเคราะห์ลงมาก็เป็นสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุได้เหมือนกันนะ เยธรรมาหลังก็คืออาสวะสาสวะธรรมถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบคือ สังขารขันธ์1ธรรมายตนะ1ธรรมธาตุ1ในยะ9สัมสัมปักเก อุปทานเนหิธัมเมหิตัวนี้คืออุปทานปัทานิเทศองค์นำคือโลภทิฏฐิโลภทิฏฐิประกอบในโลภะมูลจิต8โลภะมูลจิต8มีเจสิกประกอบเต็ม22เวลาสัมมยุต เวลาสัมมยุตต้องหักตัวเองเสมอ โลหะโพธิอาจจะเหลือ20เว้นโลภะทิฏฐิเจสิกได้เยธรรมาหลังก็คืออุปทานธรรม ถามประกอบขันธธาตุได้เท่าไหร่เอาโลภะมูลจิต8เจสิก20มาแยกขันธธาตุ นามประกอบก็ได้มี4ขันธ์หักสังขารขันธ์ออกไปก็ได้ขันธ์3คือเวทนาสัญญาวิญญาณ โลภะมูลจิต8เป็นมนายนะเป็นมโนวิญญาณธาตุสังขารขันธ์บางส่วนจาก20เอาเวทนาสัญญาออกเหลือ18ธรรมายนะธรรมธาตุบางส่วนยกไปเลยค่ะเจสิก20เว้นโลภะทิฏฐิเจตสิก เนยะ3ขันตะอายนะธาตุเหมือน เจตสิกเกหิธัมเมหิองค์นำคือเจสิก52นับสงเคราะห์ลงมาเป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์เจสิก52เป็นธรรมายธรรมธาตุในวงกลมตัดเวทนาสัญญาสังขารทิ้งนับสงเคราะห์สุขุมรูปนิพพานนิพพานลงมาเป็นอสังขตังหาตโตตเปตวาสุขุมรูปเป็นรูปขันธ์ทั้งหมดเป็นธรรมายธรรมธาตุเนื้อ3ถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ยกไปเป็นคำตอบได้เลยค่ะ ดอกจัน111 นัย10วิวิกรักเก สัมมาปทานเนนะ องค์ธรรมได้แก่วิยะเจสิกที่ในมรรคจิต4หาวิปใช่ไหมจิตที่เหลือจากมรรคจิตก็คือ โลกิยะในโลกุตระเอามรรคออกไปก็เหลือผลและจิตตุปาทตามด้วยรูปนิพพานเยธรรมาหลังก็คือจิตเจที่หายไปจากเจแรกก็คือมรรคจิตตุปาท ก็คือมรรคจิต4เจสิก3 6เป็นนามนามวิปรูปขันธ์1โอ10ธาตุโอ10ใส่เลขหนึ่งไว้ก่อนนะวิญญาณธาตุมี7หักตัวนี้เลย หักมรรคจิตเป็นมโนวินวิน7หัก1แล้ว6เว้นมโนวิน เจสิก5 2ตั้งลบ36ก็จะเหลือ16ก็คืออกุศลเจสิก14อปมัญญาเจสิก2และอย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน ในยะ6สัมมิปเกหิจิอวิตกาธรรมาองค์ธรรมคือทวิ10ทุติ11ตติ11จตุ11ปัญจวิชา23เจสิก37และวิจา และวิตกเจสิก5พระอาทิตย์ในสวิตกจิต55รูปที่8นิพพานจิตเจรูปมาปรมัตถธรรม4มาครบเลยสัมปยุตไม่มีตัวประกอบและนัตถิ วิปยุตล่ะ ครบขันธ์5ก็เป็นนักเกอายนะก็ครบ12เหมือนกันนะรูปมาจิตมาครบ12ถ้าวิปถ้าขันเจอนักเกอายนะนักเกตามเลยตามสูตรเขาเลยค่ะธาตุคงจะเหลือแต่วิญญาณธาตุเท่านั้นเอง วิญญาณธาตุอันนี้เป็นเท่าไหร่ละ
ห้า
ทวิ10ก็ได้5 ธาตุทุติตติจตุปัญจเป็น
ห้าธาตุ มโนวิ
มโนวิญญาณธาตุเพราะฉะนั้นวิน7ลบ6เหลือ
มโนหนึ่ง
1 เหลือ1มโนธาตุแต่ว่าถ้าตามอรรถกถาไม่แสดงว่าตรงนี้ ได้2ธาตุมีมโนธาตุอยู่ในนี้ด้วย สวิตกะจิต55มีมโนธาตุอยู่ด้วย อรรถกถาไม่แสดง ไม่มีคำตอบสำหรับอรรถกถามีแต่ฎีกา ในยะ11สังสัมวิปเกหิจิกิเลเสหิเจวะสังกิเลสิเกหิจะธัมเมหิ องค์ธรรมกิเลสองค์ธรรม10กิเลสองค์ธรรม10เป็นสังขารขันธ์ธรรมะธรรมธาตุ ประกอบตายตัวไหมตายตัวนะหักแล้วหักเลยสังขารมี50ลบกิเลสองค์ธรรม10ออกไปก็เหลือ สังขารขันธ์เจสิก40เว้นกิเลสองค์ธรรม10เราจะเอามาหักสัมปยุตเลยไม่ได้ต้องหาตัวประกอบของเขาก่อนนะ ตัวประกอบของสังขารขันธ์เจสิก40ก็คือจิต89ตามด้วยเวทนาสัญญาเนี่ยเป็นตัวประกอบยืนพื้นตามด้วยองค์ธรรมของอุปนิเทศก็คือกิเลสองค์ธรรม10แล้วเอาจิต89เวทนาสัญญากิเลสองค์ธรรม10มาแยกขันธ์ธาตุ ก็ได้ขันธ์3คือเวทนาสัญญาวิญญาณ จิต89เป็นมนายนะเป็นวิญญาณธาตุ7สังขารขันธ์บางส่วนก็คือกิเลสองค์ธรรม10ธรรมายธรรมธาตุบางส่วนก็คือกิเลสองค์ธรรม10ตามด้วยเวทนาสัญญาเจตสิก สังขารขันธ์เจสิก40เป็นนามจิตเต็ม จิตเต็มเมื่อไหร่ก็วิบคำตอบเดียวเลยค่ะรูปขันธ์1โอ10โอ10บางส่วนส่วนนี้